สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Royal Enfield นะครับ GT 535 นะครับผม สีเหลืองนะครับ สีหายากนะครับอันนี้ สวยมาก จัดทรงคาเฟ่นะครับผม ไมล์น้อยๆเลยนะครับ มียางนะครับผม ท่อแต่งนะครับ เสียงลั่นๆนะครับ เพราะๆเลย ไฟท้ายไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ชุดสีมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับผม สีเดิมโรงงานนะครับ ใส่แฮนด์จับโช้คนะครับ พร้อมกระจกปลายแฮนด์นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆพร้อมใช้งานนะครับผม สตาร์ทได้ทั้งมือและเท้านะครับ ไฟหน้าแต่งไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ มาพร้อมบังโคลนหน้าแต่งนะครับผม อันนี้มีท่อเดิมให้นะครับ เดี๋ยวมาดูไมล์นะครับ คันนี้ไมล์อยู่ 8,600 โลนะครับผม ไมล์แท้นะครับ รถเครื่องดีมากนะครับผม นิ่มๆเลย สตาร์ทง่ายมากนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม รถสวยมากคันนี้ เสียงเครื่องแน่นๆนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 89,000 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ